สงสัยไหมว่าทำไม Stitch ถึงไปมีคู่หูคนใหม่ แล้วคู่หูเพื่อนแท้ของเธออย่าง Lilo ล่ะทำไมเธอถึงทิ้ง Stitch ไป เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้กับผม วันนี้อยากจะมาแบ่งปันข้อมูลที่แฟนๆ Lilo and Stitch อาจจะไม่ค่อยรู้กัน หรือบางคนอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Lilo ซึ่งเราทุกคนรู้ว่า Lilo กับ Stitch อาศัยอยู่ที่ฮาวายอย่างมีความสุขหลังจากหนังภาคหลัก แต่กาลเวลาย่อมทำให้หลายอย่างเปลี่ยนแปลง สุดท้ายเส้นทางมิตรภาพหรือการเป็นโอฮาน่าของ Lilo กับ Stitch ก็ได้จบลง เพราะต่อมา Stitch ก็ได้คู่หูคนใหม่จากซีรีส์ Stitch ในปี 2008 แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องการจากกันของ Lilo กับ Stitch มารู้ข้อมูลกับซีรีส์ Stitch ที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกัน ที่เป็นซีรีส์อนิเมะที่แยกออกมาจากแอนิเมชันเรื่อง Lilo and Stitch ในปี 2002 ซึ่งซีรีส์นี้นำเสนอหญิงสาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ายูนาที่มาแทน Lilo ที่เรื่องราวนี้จะตั้งอยู่บนเกาะสมมุติที่ชื่อว่าอิซาโยอินอกชายฝั่งโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ถ้าใครอยากหาดูก็สามารถรับชมได้บน Disney Plus นะครับ ต้องปูเรื่องราวก่อนนะครับว่าทำไม Stitch ถึงมาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ คือในตอนแรก เริ่มด้วย Stitch ถูกสหพันธ์กาแล็กติกตามไล่ล่าเขาจน Stitch สามารถทิ้งห่างพวกเขา โดยการเอาชนะพวกเขาด้วยการทำให้พวกเขาชนกับอุกกาบาตขนาดใหญ่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง จากนั้นจัมบ้าก็บินตามมา และบอกให้ Stitch หยุด โดยการบอกว่าตอนนี้ Lilo ยุ่งเกินไปที่จะมาเจอ Stitch จึงไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้ Stitch มีพฤติกรรมแย่แบบนี้อีกครั้ง แต่สิ่งนี้กลับทำให้ Stitch ขับยานไปไกลขึ้นอีก ซึ่งทำให้จัมบ้าไม่พอใจ หลังจากนั้นไม่นานจัมบ้าก็จับ Stitch ได้ในที่สุด แต่ทั้งคู่ก็ถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ โดยจัมบ้าไปตกที่ไหนสักแห่งหนึ่งของดาวเสาร์ ในขณะที่ Stitch ตกลงบนพื้นโลก และได้เจอกับยูนาที่ได้ช่วย Stitch จากการจมน้ำ
เฮ้ย หายไปไหนแล้ว
<laughs>
โอ้ยตัวหนักจังเลย
ฮังกาตุงกาบาบา
นายพูดแปลว่าอะไรอะ
เขาไม่ชอบน้ำอ่ะ
เฮ้ย
หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะสร้างมิตรภาพของกันและกัน
เราพาสติ๊กไปด้วยได้ไหมคะคุณย่า เราจะบอกทุกคนว่าเขาเป็นหมาจรจัดเจอได้ในป่าค่ะ
ได้สิ ได้เลย อิชาริบะโชเด
ใช่ย่าได้ยินไหมย่าบอกอิชริบะโชเดแปลว่าพบกันแล้วเป็นพี่น้องตลอดไปอ่ะ
เหมือนกับโอฮาน่า
อิชาริบะโอฮาน่าอิชาริบะ
ทีนี้ก็มาตอบคำถามว่าทำไมสติทถึงไม่อยู่กับ Lilo แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับ Lilo ในซีซั่นที่ 3 ตอนที่ 23 ในตอนนี้สติทไปที่ป้ายรถเมล์และเห็นคนที่เขาเชื่อว่าคือ Lilo เขารีบวิ่งไปบอกจัมมาและพิกลี่ทันที แต่ทั้งคู่ก็ต่างประหลาดใจและสงสัย เพราะเธอจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเห็นเธอ แต่สติทก็มั่นใจว่านี่คือ Lilo แต่จัมบ้ากับพิกลี่ก็ยังสงสัยอยู่ พิกลี่คิดว่าเธออาจจะพารูหนอนกาลเวลามาก็ได้ แต่จัมบ้ากลับคิดว่า หรือพวกเขาต่างหากคือฝ่ายที่พารูหนอนมาเอง
เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
ยังไม่พูดถึงเรื่องที่แปลกๆด้วย
Lilo จริงๆอ่ะฉันเห็นเธอ
โอ้แต่ไม่ได้พบเธอหลายปีแล้วสินะ ป่านนี้คุณโตเป็นมนุษย์หญิงสาวสวยไปแล้วล่ะว่ามาล่ะ แต่ที่นายเห็นน่ะเป็นเด็กเล็กๆนี่นะ
Lilo จริงๆอ่ะเชื่อฉันสิ
เธออาจจะไปสะดุดล้มใส่รูหนอนที่ไหนเข้ามั้ง
ไม่ก็คนที่สะดุดคือ เราเอง
ไงก็เธอมา
ต่อมาสติทมาถึงโรงแรมที่รถบัสจอด และเขาก็วิ่งไปที่รถบัส เด็กสาวที่ดูเหมือน Lilo เมื่อเห็นสติทก็โอบกอดเขาอย่างมีความสุข โดยบอกว่าเธอต้องการจะพบเขามานานแล้ว พวกเขาจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสกีน้ำ ถ่ายรูป
เยี่ยมไปเลย Stitch เราจะเล่นทั้งวันให้หนำใจ
สุดยอดเลยอ่ะ
มาเริ่มกันเลย ไปกัน
ต่อมาพิกลี่ก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงได้กลับไปบอกจัมบ้าทำให้ยูนาได้รู้เรื่องโอฮาน่าเก่าของสติทซึ่งทำให้เธอน้อยใจ แต่หลังจากนั้นพิกลี่ก็ได้เข้ามาและทำให้ยูนาสงบลง โดยการเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับ Lilo ตั้งแต่ตอนที่ Lilo ได้พบสติทจากนั้นพิกลี่ก็อธิบายว่า Lilo ได้เติบโตขึ้น และต้องไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย Lilo สัญญากับสติทว่าจะไปพบเขาที่ชายหาดบนเกาะคาวาอิอีก 4 ปีหลังจากนั้น แต่ 4 ปีต่อมาสติทก็อยู่ที่ชายหาดเพียงลำพัง เขาเรียกหา Lilo แต่เธอก็ไม่เคยมาปรากฏตัวเลย
Lilo
อ่า4 ปีสติชเจอกันใหม่ที่นี่นะ โอเค
แต่4 ปีต่อมาเขาก็กลับไปที่ตรงเดิมที่นัดกันไว้ แต่เธอกลับไม่ปรากฏตัว
Lilo
เขาหาไปทุกที่ก่อนที่จะยอมแพ้เจ้าปีศาจน้อยเสียใจอย่างสุดซึ้งเลย
ตัดมาที่สติทที่ในที่สุดเขาก็พบว่า Lilo ที่เขาเล่นด้วยนั้น ไม่ใช่ Lilo ที่เป็นเพื่อนเขาตอนเมื่อก่อน แต่เธอเป็นลูกสาวของ Lilo จริงๆ ชื่ออานี่ อานี่รู้จักสติทเพราะแม่ของเธอได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง เมื่อถึงเวลาที่อานี่ต้องเดินทางกลับ เธอพยายามบอก Lilo ซึ่งก็คือแม่ของเธอ เกี่ยวกับสติทแต่ Lilo กลับอธิบายกับอานี่ว่า เธอไม่อยากเจอสติทเพราะเวลามันผ่านไปหลายปีแล้ว เธอคิดว่าถ้าเขามีโอฮาน่าใหม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะดูอึดอัดสำหรับครอบครัวใหม่ของเขา แต่ในที่สุดสติทก็ได้มาถึงสนามบิน แล้ววิ่งเข้าไปในอาคาร ไล่ตาม Lilo กับอานี่จากอีกด้านของทางเข้าผู้โดยสาร จนตาม Lilo ทัน ในที่สุด Lilo ก็เห็นสติท Lilo มีความสุขมากที่เธอได้พบสติทอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสติชดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้เจอกัน และเธอก็ขอโทษที่ไม่ได้มาที่ชายหาดตามที่สัญญา เพราะตอนนั้นพี่สาวของเธอนานี่กำลังจะคลอดลูกทำให้ Lilo ไปไม่ทัน หลังจากที่สติชรอคอยอย่างเปล่าประโยชน์เพื่อให้ Lilo ปรากฏตัวที่ชายหาดตามที่สัญญาไว้ สติชกลับคิดว่า Lilo ทิ้งเขาไปแล้ว เขาจึงถอดสร้อยคอทิกิที่เธอได้ให้ไว้แขวนไว้บนต้นไม้ แล้วจากเกาะคาวาอิไปขึ้นยานของจัมบ้าเพื่อกลับไปอยู่บนอวกาศนับจากนั้นแต่หลังจากนั้น Lilo ก็วิ่งไปที่ชายหาดให้เร็วที่สุดเท่าที่เธอเร็วได้เพื่อเรียกหาสติชแต่เธอก็ไม่พบอะไรนอกจากสร้อยคอที่สติชทิ้งไว้ และเธอก็กุมมันไว้ที่หน้าอกของเธอก่อนจะกรีดร้องชื่อของเขาออกมาและร้องไห้สะอื้นขอโทษด้วยความสิ้นหวัง
Lilo Lilo Lilo
มาแล้วสติช ฮะ มาแล้ว ฮะ ฮะ ฉันขอโทษ
พอเธอได้เล่าเรื่องราวให้สติชฟัง Lilo ก็แสดงให้เห็นว่าเธอยังมีสร้อยคอทิกิอยู่กับเธอตลอดเวลาด้วยความหวังที่ว่าเธอจะพบสติชอีกครั้ง จากนั้นทั้งสองก็โอบกอดกันและกัน และแบ่งปันช่วงเวลาที่อบอุ่นร่วมกัน แต่เที่ยวบินของ Lilo ก็กำลังจะเดินทางในไม่ช้า Lilo จึงได้สัญญากับสติชว่าสักวันเธอจะมาพบเขาอีกครั้ง และได้มอบสร้อยคอคืนแก่สติช
นายใส่นี่ไว้จนกว่าจะเจอกัน แต่ครั้งนี้ฉันเอามาคืนแน่นอน
บายบาย Lilo
บาย ไปเถอะอานี่
บายสติชดีใจที่สุดได้เจอเธอแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวจุดสิ้นสุดของมิตรภาพของ Lilo แล้วก็สติชที่มาคลายข้อสงสัยให้กับคุณผู้ชมนะครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อน และมีใครเศร้าเหมือนผมหรือเปล่าครับเนี่ยที่คู่หูคู่นี้ต้องแยกทางกัน แสดงความคิดเห็นได้นะครับผมฝากกดติดตามช่อง BB Spirit ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม